คราวนี้มันมีข่าวของหนึ่งหนุ่มฮอตค่ะ นั่นก็คือพี่นัทศักดาทรนั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาเปิดตัวอัลบั้ม สามร้อยหกสิบเอ็ด องศานัทศักดาทรแหมท่านี้เลียนแบบคุณธนินวัฒน์มานะคะ สามร้อยหกสิบเอ็ด องศานัทศักดาทรนะคะ ซึ่งในอัลบั้มนี้ไม่ได้มีแค่เพลงธรรมดาธรรมดาเท่านั้นค่ะ ยังมี photo notebook ด้วยนะคะ ซึ่งหนาร้อยกว่าหน้าเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีโน้ตที่พี่นัทเขาเขียนไว้ด้วยนะคะ บรรยากาศงานวันนั้นจะคึกคักขนาดไหนได้ข่าวมาค่ะว่าคนเยอะมากเหล่าแฟนคลับเนี่ยหลั่งไหลกันจน B ทู เอส เซ็นทรัลลาดพร้าวจะแตกเลยนะคะ บรรยากาศวันนั้นจะเป็นยังไงบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือลูกค้าที่อยู่ภายในร้าน B ทู เอส สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวแห่งนี้นะครับ ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับขอเชิญร่วมกับกิจกรรม Special Guest at B ทู เอส นะครับ วันนี้ทุกท่านที่มาวันนี้มาเพราะอะไรเอ่ย อ่ากับอัลบั้มใหม่ของเขานะครับ สามร้อยหกสิบเอ็ด องศานัทศักดาทรนะ
สวัสดีครับ เพลงนี้คิดถึงดังๆช่วยกันร้องดังๆด้วยนะครับ ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอบอก
บอกฉันดังๆ เพราะรู้ไหมยิ่งฟัง ยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหม
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อตาลนะคะ ก็มาซื้ออัลบั้มของน้องนัทก็อยากให้น้องนัทประสบความสำเร็จนะคะ ก็เพลงเพราะมากเลยก็เดี๋ยวจะช่วยเชียร์ต่อไปนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นแฟนคลับน้องนัทศักดาทรนะคะ วันนี้มาตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงค่ะ เพราะว่าจะรู้ว่าน้องจะมาแจกลายเซ็น ซึ่งเป็นการแจกลายเซ็นครั้งแรกของน้อง และเป็นอัลบั้มซึ่งน้องภูมิใจมาก สามร้อยหกสิบเอ็ด องศา ก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจน้องค่ะ แล้วก็ฝากอัลบั้มนี้ด้วย เพราะว่าเป็นผลงานที่เอ่อเพลงเพราะๆแล้วก็น้องภูมิใจที่สุด
อ๋อวันนี้มาตั้งแต่ห้างเปิดอะค่ะ กลัวไม่ได้ค่ะ คืออัลบั้มนี้นะคะ อย่างที่นัทเคยบอกว่านัทภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นเป็นอัลบั้มที่นัทมีส่วนร่วมทั้งอัลบั้มก็อยากให้นัทตั้งใจทำนี้ต่อไปนะคะ แล้วพวกเราจะเป็นแรงสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้นัทเสมอค่ะ
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
ก็ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ ขอบคุณ ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไงดี ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ ก็ขอฝากอัลบั้มชุด สามร้อยหกสิบเอ็ด องศา ณัฐ ศักดาทรไว้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ไปลองซื้อมาฟังนะครับ เพราะว่าอัลบั้มนี้เนี่ย นั้นมีส่วนทุกๆส่วนออกมาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องแต่งทำนอง ออกไอเดียเรื่องเนื้อร้องนะครับ หรือว่าแม้แต่เขียนที่อยู่ใน photo notebook กว่าร้อยกว่าหน้านะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนลอง มาฟังเพลง แล้วก็มาดูมาดูรูป แล้วก็อ่านข้อความทั้งหมดที่อยู่ในอัลบั้มนี้ครับ